สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ อันนี้เป็นโครงงานนะครับ วัดน้ำฝนนะครับ ปริมาณน้ำฝนนะครับ ส่งผ่านระบบ sms นะครับ นี่ก็คือบอร์ด sms นะครับ ซึ่งใช้ซิมโทรศัพท์นะครับ ก็มีตัวเซ็นเซอร์สำหรับวัดปริมาณนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้องมีโครงด้วยนะครับ แต่ในนี้คือบอร์ด control นะครับ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์สำหรับตรวจจับวัดการตกนะครับ ว่าน้ำฝนตกหนักตกเบาตกค่อยยังไงนะครับ โดยจะมีคานกระดกนะครับ เป็นรูปกรวยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ประกอบไปด้วย controller นะครับ PIC นะครับ แอล ซี ดี แล้วก็ตัวบอร์ดสำหรับส่ง sms นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถส่ง sms ได้นะครับ ตามที่ตั้งไว้เช่นหนึ่งชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับ พอครบสามชั่วโมงเสร็จปุ๊บมันก็ส่งออกไปนะครับ ว่ามีฝนไหมมีฝนตกเยอะไหมเยอะเท่าไหร่นะครับ ขนาดกี่มิลลิเมตรนะครับ บอกได้เลยนะครับ โอเคครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ ใครสนใจที่จะทำโปรเจกต์กับผมนะครับทำได้หมดทุกอย่างนะครับใครสนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ห้า สี่ สอง สาม เจ็ด ครับผม สวัสดีครับ